ตะวันสายแผดแสงแรงกล้าท้องฟ้าสีครามเข้มดูโปร่งสูงลิ่ว มีเพียงเมฆขนนกเกล็ดเล็กๆแต่งแต้มประปรายอยู่ที่ขอบฟ้า ในป่าโปร่งมีแต่ต้นตะแบกบิดเป็นเกลียวขึ้นอยู่ห่างๆกัน เพราะไม้เนื้อดีมีค่าถูกโค่นลงไปหมดแล้ว ที่เหลือขึ้นอยู่หนาแน่นคือหญ้าขโมง มีลำต้นคล้ายอ้อยหรือไผ่ต้นเล็กๆขึ้นอยู่เต็มไปหมด หญ้าขโมงขึ้นอยู่แต่ในป่าเสื่อมโทรมเท่านั้น และต้นแห้งเป็นเชื้อไฟได้ของมัน เป็นตัวเร่งให้ป่าเตียนเร็วขึ้นไปอีก พอถึงหน้าแล้งมันเป็นเชื้อไฟอย่างดี ลุงหนูและลูกเมียเดินทางมาได้ไกลโข ควายทั้งคู่ลากเกวียนขึ้นเนินลงเนินจนเหงื่อโซม แสงแดดร้อนจ้าไม่มีร่มเงาแม้แต่น้อย เกือบเที่ยง ลุงหนูจึงร้องบอกให้หยุดพัก แก้วบังคับเกวียนเข้าไปจอดใต้ร่มเงาของตะแบกต้นหนึ่ง เสร็จแล้วปลดควายจูงไปกินน้ำให้มันพักผ่อนหาหญ้ากินเอง แล้วจึงมานั่งร่วมวงข้าว คนทั้งสามนั่งกินข้าวกลางวันที่หุงเตรียมมาแล้วอย่างอร็ดอร่อยด้วยความหิว อิ่มแล้วป้านินเทเศษอาหารให้ไอ้เมฆกินต่อ ลุงหนูนอนพักดูดยาใบจากอย่างสบายอารมณ์ สายตาเม่อมองไปรอบๆเนิน แถวนี้เมื่อ สามสี่ ปีก่อนยังเป็นป่าทึบเต็มไปด้วยสัตว์ป่ามากมาย แสงแดดแทบไม่มีโอกาสส่องลอดลงมาถึงพื้นดิน ผิดกับสภาพแห้งแล้งบัดนี้ที่จะหาร่มเงาก็ยังยาก แต่ป่าโทรมแห่งนี้ยังไม่สิ้นความงามเสียทีเดียว เพราะแม้จะไม่มีต้นไม้และสัตว์ใหญ่ให้เห็นยังมีผีเสื้อปีกสีเหลืองอ่อนมากมายบินเวียนว่อนเป็นกลุ่มเป็นแถวเต็มไปหมด สีเหลืองอ่อนของปีกอันบอบบางของมันช่วยให้ป่าร้อนแล้งดูสดชื่นขึ้นมาไม่น้อย พักผ่อนจนหายเหนื่อยดีแล้วจึงออกเดินทางต่อ ตกบ่ายสภาพป่าก็เริ่มเปลี่ยนไป จากความแห้งแล้งของป่าหมดสภาพ กลายมาเป็นพื้นที่ที่เริ่มมีต้นไม้หนาแน่นขึ้น ถึงแม้ไม้ใหญ่เนื้อดีจะถูกตัด และชักลากออกไปเกือบหมดแล้วก็ตาม แต่ไม้พุ่มรกเบื้องล่างยังหนาทึบอยู่ แถวนี้ยังไม่มีใครมาถางทำไร่เนื่องจากอยู่ห่างไกลเกินไป หลังจากขึ้นเนินสูงลูกสุดท้ายแล้วเส้นทางก็ลาดต่ำลงเรื่อยๆพร้อมกับป่าแน่นทึบมากขึ้น เสียงนกนานาชนิดร้องอยู่ทั่วไปในแนวป่า จนดวงตะวันใกล้จะลับแนวยอดไม้ ทั้งสามก็ได้ยินเสียงน้ำไหลกระทบแก่งหินแว่วมา แสดงว่าใกล้จะถึงลำห้วย อันเป็นการหมดเขตสัมปทานทำไม้ของเถ้าแก่แล้ว ลุงหนูส่งสัญญาณให้แก้วจอดเกวียนบนฝั่งห้วยสูงชัน ข้ามห้วยนี้ไปก็พ้นเขตสัมปทานของเถ้าแก่แล้ว เราจะหยุดค้างคืนกันที่นี่ใช่ไหมพ่อแก้วถาม เออแต่ตอนนี้ยังมีเวลาช่วยกันเอาเกวียนข้ามห้วยก่อนดีกว่าพรุ่งนี้จะได้ออกแต่เช้า จะไหวหรือนี่ ฝั่งห้วยมันชันจังเลย ป้านินถามอย่างไม่แน่ใจ ขาลงน่ะง่ายแต่ขาขึ้นคงลำบากหน่อย ช่วยกันขนข้าวสารลงก่อนดีกว่าควายมันจะได้เบาแรง พูดจบก็เรียกลูกชายให้ไปช่วยกันขนข้าวสารลงจากเกวียนเหลือไว้แต่ของเบาๆ เสร็จแล้วลงไปสำรวจลู่ทางนำเกวียนขึ้น ช่วยกันตัดกิ่งไม้และก้อนหินที่ขวางทางออกจนหมด เมื่อแน่ใจแล้วจึงบอกว่า เอาละ คงจะพอขึ้นไหว พอลงห้วยเอ็งตีควายให้วิ่งเลยนะจะได้มีแรงส่ง แก้วโดดขึ้นไปนั่งบนเกวียนอีกครั้ง พอกระตุ้นให้ควายออกเดิน น้ำหนักเกวียนก็ดันให้ควายต้องวิ่งไปทันที แก้วเอาไม้เรียวหวดเบาๆพร้อมกับร้องตะโกนลั่น ควายทั้งคู่พาเกวียนเล่มใหญ่ลุยลงลำห้วยเสียงโครมครามน้ำแตกกระจาย น่ากลัวล้อและเพลาหัก เกวียนเล่มใหญ่ถูกลากตะกายขึ้นไปบนฝั่งสูงชัน ขึ้นไปได้เกือบพ้นตลิ่งก็หมดแรงส่งและทำท่าจะไหลกลับลงมา ลุงหนูและป้านินรีบเข้าไปช่วยเข็น ขณะที่แก้วก็ไล่ควายเป็นการใหญ่ เกวียนเล่มใหญ่ค่อยๆขยับขึ้นไปทีละนิด เศษดินและหินร่วงพลูลงไปในลำห้วยจนน้ำแตกกระจาย ในที่สุดเกวียนก็ค่อยๆพ้นขอบตลิ่งขึ้นไปได้ท่ามกลางเสียงถอนหายใจอย่างโล่งอกของคนทั้งสาม จอดเกวียนเสร็จ แก้วรีบปลดควายออกจูงมันลงไปกินน้ำและปล่อยให้มันหาหญ้ากิน เพราะมันออกแรงจนเหงื่อโซมไปทั้งตัว เสร็จแล้วจึงไปช่วยลุงหนูขนข้าวสารและของหนักๆกลับมาไว้ฝั่งนี้ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย ป้านินก็เริ่มลงมือหุงหาอาหาร ขณะที่ดวงตะวันลดต่ำลงลับยอดไม้และทิวเขาไปนานแล้ว ทิ้งไว้แต่แสงเรื่อเรืองที่ขอบฟ้าเท่านั้น ลุงหนูไปขนฟืนมาไว้ก่อไฟกองใหญ่ ป่ารอบตัวเริ่มมืดสลัวลงเรื่อยๆ กอไผ่และหวายที่ขึ้นปกคลุมลำห้วยแลเป็นเงาดำทะมึนน่ากลัว แสงไฟจากกองที่ก่อไว้รอบด้านส่องกระทบต้นไม้รายรอบเป็นเงาวูบวาบ คนทั้งสามนั่งล้อมวงกินข้าวมื้อเย็นกันกลางป่าอีกครั้ง ตอนนี้ นอกจากเสียงน้ำในลำห้วยที่ไหลดังสู้ซ่าตลอดเวลาแล้ว มีเสียงเรไรขับกล่อมป่าพร้อมกับแมลงกลางคืนบางชนิดกรีดปีกดังหวีดหวิวมาเป็นระยะ และแล้ว ท่ามกลางเสียงแห่งธรรมชาติ เสียงแหลมสูงดังโหยหวนแว่วมา ทำเอาทุกคนสะดุ้ง ไอ้เมฆนอนรอเศษอาหารอยู่ใกล้ๆผุดลุกขึ้นคำรามอยู่ในคอขนบนหลังตั้งชันทันที จากเสียงเดียวในตอนแรก กลายมาเป็นหลายเสียงระเบงเซ็งแซ่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆท่าทางไม่น่าไว้ใจ ลุงหนูผุดลุกขึ้นจากวงข้าวทันที ทุกคนรู้ดีว่ามันเป็นเสียงของหมาในซึ่งปกติกลัวคนแต่ถ้ารวมกันเป็นฝูงใหญ่ได้เมื่อไหร่ แม้แต่เสือก็ต้องหลีกทางให้มัน ทำไงดีล่ะ สงสัยจะฝูงใหญ่เสียด้วยสิ ป้านินถามอย่างร้อนรน คงไม่เท่าไรหรอก ขืนซุ่มซ่ามเข้ามาก็เจอปืน ถึงฝูงใหญ่ แต่ถ้าเล่นงานจ่าฝูงเสียได้มันก็เปิดหมด ลุงหนูปลอบ แต่ทว่าทุกสิ่งก็ยังเป็นปกติ จนอิ่มข้าว สองพ่อลูกจึงไปขนฟืนมาก่อกองไฟไว้รอบที่พัก ยังไงมันก็ไม่กล้าข้ามกองไฟมาแน่ พูดอย่างมั่นใจแล้วบอกลูกชายว่า ตอนหัวค่ำเอ็งอยู่ยามไปก่อนข้าจะนอนเอาแรงพอง่วงก็ปลุกข้าขึ้นมาแทน พูดจบก็ไปหยิบปืนมาส่งให้ลูกชาย ถ้ามีอะไรปลุกข้าไม่ทันก็ยิงได้เลย กล่าวจบก็มุดเข้ามุ้งนอนทันที ด้วยความอ่อนเพลียที่ตรากตรำมาทั้งวัน เมื่อป้านินเข้านอนอีกคน ก็เหลือแก้วนั่งพิงต้นมะค่าคอยระวังอยู่คนเดียว บรรยากาศรอบตัวตกอยู่ในความสงบ นอกจากเสียงน้ำในลำห้วย เสียงแมลงและนกระวังไพรร้องแว่วมานานๆครั้งแล้ว รอบตัวมีแต่ความเงียบและมืดมิด เสียงลุงหนูกรนเบาๆแว่วมาแสดงว่าแกกำลังหลับสนิท ดึกมากขึ้น อากาศเยือกเย็นลงเรื่อยๆ แก้วนั่งระวังมานานชักง่วง กำลังจะเคลิ้มหลับด้วยความอ่อนเพลีย ไอ้เมฆที่นอนเงียบมาตลอดก็ผงกหัวขึ้น มันสูดอากาศอย่างผิดสังเกตแล้วก็คำรามขึ้นขนบนหลังตั้งชัน แก้วสะดุ้งรีบคว้าปืนขึ้นมาถือ พร้อมกับเสียงโห่หอนระเบงเซ็งแซ่ขึ้นรอบตัว แก้วตกใจสุดขีดประทับปืนนิ่ง สายตาสอดสายหาที่มาของเสียงเหล่านั้น แต่นอกจากชายป่าที่มืดมิดแล้วก็ไม่เห็นอะไรอีก แสงไฟจากในกองส่องกระทบต้นไม้รอบด้านเป็นเงาวูบวาบหน้าหวาดระแวง ไอ้เมฆทั้งเห่าทั้งคำรามเดินไปมาอย่างลุกลี้ลุกลน ใจเย็นไว้ มันไม่กล้าข้ามกองไฟมาหรอก เอาปืนมานี่ แล้วไปใส่ฟืนเข้าไปอีก ลุงหนูร้องสั่ง แกตื่นขึ้นมาตอนไหนแกไม่ทันสังเกต รีบส่งปืนให้พ่อแล้วรีบไปขนฟืนเติมลงไปในกองไฟจนสว่างโพลง สงสัยไม่ต่ำกว่าห้าหกสิบตัว ไม่รู้ทำไมมันมารวมตัวกันได้มากขนาดนี้ ลุงหนูบ่นให้ป้านินฟัง ขณะแกตื่นขึ้นมาทำหน้าเลิกลักอีกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าอยู่ยามเอง แม่นินกับไอ้แก้วไปนอนเสียเถอะ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็สว่างแล้ว ปลอบใจลูกเมียเสร็จก็ออกเดินสำรวจไปรอบๆที่พัก โดยมีไอ้เมฆตามติดไม่ยอมห่าง พยายามเพ่งมองหาที่มาของเสียงเหล่านั้น แต่ยังไม่สามารถแลเห็นตัวมันได้ นอกจากตาสีเขียวแดงสะท้อนแสงไฟวับแวม พอจะยิงก็หายไปทุกที นั่งระวังอยู่จนใกล้รุ่ง หมาในฝูงนั้นจึงล่าถอยไป พอเห็นไอ้เมฆล้มตัวลงนอนอย่างสงบอีกครั้ง จึงเปิดมุ้งเข้าไปนอนต่อ รุ่งเช้า ป้านินลุกขึ้นมาหุงข้าวตั้งแต่ตะวันยังไม่ขึ้น ปล่อยให้ลุงหนูนอนหลับอย่างสบายต่อไป แก้วตื่นนอนแล้วก็ออกไปเดินสำรวจรอบๆที่พัก ซึ่งเต็มไปด้วยร่องรอยของหมาฝูงใหญ่เมื่อคืน ไอ้เมฆเดินตามมาอย่างหวาดระแวง พอเห็นรอยที่หมาในเยี่ยวรดไว้ มันก็เข้าไปดมแล้วก็เยี่ยวทับลงไป พร้อมกับหันหลังตะกุยดินใส่เป็นการตัดไม้ข่มนาม กินข้าวเช้าเสร็จทั้งสามก็ออกเดินทางต่อ ลุงหนูออกหน้าใช้มีดตัดฟันไม้ที่ขวางทางไปเรื่อยๆ บางครั้งต้องอ้อมต้นไม้ขนาดใหญ่ มีเถาวัลย์ระโยงระยางขึ้นไปถึงยอด แสดงว่ามันมีอายุเก่าแก่พอๆกับต้นไม้นั้น เพราะมันเริ่มพันตั้งแต่ต้นไม้ยังเตี้ยๆอยู่ บางครั้งบุกเข้าไปแล้วเจอทางตัน เป็นหน้าผาสูงชันที่เกวียนไม่สามารถฝ่าไปได้ ต้องย้อนกลับออกมาและหาทางอ้อมไปใหม่ ถึงแม้ป่าจะทึบและหนทางจะยากลำบาก คนทั้งสามก็ยังสบายใจ เพราะมันห่างไกลจากผู้คน ไม่มีใครมารบกวนให้กังวลใจอีกต่อไป ป่าทึบน่ากลัวยังมีความงามแอบแฝงอยู่ นอกจากผีเสื้อสวยๆนับร้อยนับพันแล้ว ยังมีนกชนิดต่างๆ ทั้งกระลิง กระราง เขาเปล้า โพระดก รวมทั้งนกขนาดใหญ่ พวกเหยี่ยวและนกกก มีให้เห็นตลอดทาง หลายครั้งเห็นเก้งและกวางวิ่งโครมครามตัดหน้าไป โดยลุงหนูไม่ทันทำอะไร คืนที่สองของการพักแรมในป่า หมาในฝูงนั้นยังตามมาเห่ารอบๆที่พักในตอนหัวค่ำอีก ครั้นตกดึกก็หายไป ทำเอาลุงหนูและแก้วต้องผลัดกันอยู่ยามทั้งคืน วันที่สามของการเดินทาง ความทุรกันดารและรกชัฏก็เพิ่มมากขึ้น หลายครั้งที่ล้อเกวียนตกลงไปในหล่มจนควายลากไม่ไหว คนทั้งหมดต้องยกของลงและช่วยกันเข็นจนเหงื่อโทรมจึงผ่านไปได้ ตามพื้นป่าที่รกทึบเป็นดงดิบเช่นนี้ เต็มไปด้วยรอยเท้าสัตว์เล็กและใหญ่มากมายทั้งเก้งกวางหมูป่าวัวแดงกระทิง และบางครั้งลุงหนูก็นำเกวียนบุกไปตามทางด่านของช้าง ซึ่งบางทีเจ้าของด่านก็หากินอยู่ไม่ห่างนัก เสียงหักยอดไม้กินดังโครมคราม จนแก้วและป้านินชักใจไม่ดีแต่ลุงหนูก็ยังถือปืนแก๊ปนำหน้าเรื่อยไป ป่าทึบและร่มครึ้มบางครั้งพื้นดินชื้นแฉะเต็มไปด้วยฝูงทากยั้วเยี้ย เดินไปถึงที่แห้งก็ต้องหยุดช่วยกันดึงทากออกจากขาควายที่โดนทากกัดจนเลือดโชก ลุงหนูต้องเอายาเส้นละลายน้ำทาให้พอทุเลาไปได้บ้าง ทางด่านพาขึ้นเนินสูงและหุบต่ำอีกหลายครั้ง ซึ่งหนักแรงควายเป็นอย่างยิ่ง ครั้งหนึ่งผ่านหนองน้ำที่มีรอยสัตว์ลงกินน้ำเต็มไปหมด ที่ขอบหนองด้านหนึ่ง มีกองกระดูกสัตว์ขาวโพลนอยู่ทั่วไปแสดงว่าต้องมีเสือมาหากินเป็นประจำอยู่แถวนี้ สัตว์ตัวใดหิวน้ำจัดก็ตกเป็นเหยื่อของมันอย่างง่ายดาย ก่อนเที่ยง ขณะที่ลุงหนูกำลังเหวี่ยงมีดตัดเถาวัลย์รุงรังที่ขวางทางอยู่โคนต้นมะค่าใหญ่ต้นหนึ่ง สายตาเหลือบไปเห็นกองกระดูกขาวโพลนอยู่โคนต้น ทำให้นึกเอะใจทันทีรีบโดดถอยออกมา จังหวะเดียวกับที่งูเหลือมขนาดเท่าน่องทิ้งตัวลงมาหวังจับกินเป็นเหยื่อ งูตัวนั้นตกลงห่างตัวนิดเดียว ลุงหนูไม่รอช้าคว้าปืนแก๊ปยิงเข้าไปที่หัวทันที นัดเดียวเท่านั้นงูใหญ่ก็หัวแหลกเลือดสาดกระจาย พอดีแก้วกับป้านินตามมาทัน โอ้โหตัวใหญ่จัง พ่อเจอมันที่ไหนล่ะ แก้วถามด้วยความตื่นเต้น มันนอนรอเหยื่ออยู่บนคบมะค่านี่นะสิ ถ้าข้าไม่ผิดสังเกตที่เห็นกองกระดูกเสียก่อน สงสัยโดนมันรัดกระดูกแตก ตอบแล้วเดินไปเอาปืนเขี่ยมันพลิกไปมา เสียดายถ้าเราไม่รีบเดินทาง ลอกหนังไว้ขายคงได้หลายบาท พูดจบก็ออกเดินนำหน้าต่อไป ตอนบ่ายหลังจากหยุดพักกินข้าวกลางวันแล้วออกเดินทางไปได้สักพัก ไอ้เมฆที่นำหน้าไปก่อนก็เห่าลั่นขึ้น เสียงมันเห่าเหมือนวิ่งวนอยู่รอบๆตัวอะไรสักอย่าง พ่อระวังข้างหน้า มีอะไรไม่รู้แก้วร้องเตือน เออ สงสัยจะเต่า แต่ไอ้เมฆไม่เคยเห่าเต่า เอ็งหยุดคอยอยู่ก่อน ข้าจะเข้าไปดูเอง ว่าแล้วก็ถือปืนย่องตามไอ้เมฆไปทันที ค่อยๆแหวกป่ารกไปช้าๆด้วยความระมัดระวัง ใกล้เข้าไปทุกขณะ ประทับปืนเตรียมยิง และเมื่อโผล่หน้าออกไปจากพุ่มรก ก็ถึงกับตะลึงกับภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้า ป่าบริเวณนั้นราบเหมือนกับมีการต่อสู้ของสัตว์ขนาดใหญ่ ที่โคนต้นยางขนาด สามสี่ คนโอบ งูเหลือมขนาดมหึมาตัวหนึ่ง นอนบิดตัวไปมาช้าๆที่ส่วนหัวของมันอูมพองเพราะอมเก้งเข้าไปทั้งตัว ตลอดชีวิตที่อยู่มาหลายป่าไม่เคยเห็นงูเหลือมใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย งูตัวนี้คงหิวจัดเลยตะกลาบมากไปหน่อย เพราะมันดันกินเก้งตัวผู้เขางามเข้าไปทางหาง พอกลืนเข้าไปถึงคอก็ติดเขาอันแหลมคมของเก้งพอดี มันจึงตกอยู่ในลักษณะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ลุงหนูมองภาพเบื้องหน้าด้วยความสะอิดสะเอียน รีบถอยกลับมาบอกลูกเมียทันที ตัวอะไรนะพ่อเห็นหรือเปล่า แก้วถามด้วยความตื่นเต้น งูเหลือมใหญ่มันตะกละกินเก้งเข้าไปทั้งตัวเลยติดเขาไปไหนไม่ได้ ตอบแล้วนำทางต่อไป พอผ่านงูใหญ่ตัวนั้นป้านินก็เกิดอาการคลื่นไส้อยากจะอาเจียนด้วยความขยะแขยง ภาพของงูใหญ่ที่อมเก้งเข้าทั้งตัวติดอยู่แค่คอ เป็นภาพที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน ยิงสิพ่อ แก้วร้องบอกลุงหนู ไม่อยากทำ มันไม่ได้มาทำร้ายอะไรเรา ทางใครทางมัน แล้วมันจะทำยังไงล่ะพ่อ กลืนก็ไม่เข้าคายก็ไม่ออก มันก็นอนบิดอยู่อย่างนี้แหละ อยากตะกละกินเข้าไป อย่างน้อยก็ต้องรอให้เก้งเน่าเนื้อหลุดถึงจะไปได้ หรือโชคร้ายเสือหรือหมาในมาเจอเข้าก็ซวยไป ย่างเข้าวันที่สี่ ลุงหนูพาครอบครัวบุกเข้ามาถึงเชิงเขาลูกหนึ่ง มีลำห้วยเล็กๆตัดผ่าน ป่าบริเวณนี้แน่นทึบไปด้วยต้นไม้ขนาดมหึมา แสดงว่าไม่เคยมีคนบุกเข้ามาก่อนเลย ทั้งประดู่ตะเคียนแดงยางและมะค่าล้วนมีขนาดหลายคนโอบเบียดเสียดชูยอดสูงลิ่วขึ้นไปบนท้องฟ้า บนพื้นดินร่มครึ้มนั้นเป็นที่ราบและค่อนข้างเตียน พอโผล่เข้ามาถึง แก้วเห็นทำเลเข้าถึงกับร้องออกมาด้วยความพอใจทันที ตรงนี้ใช่ไหมที่พ่อเข้ามาดูไว้ ทำเลน่าอยู่จัง นี่แหละ ที่ข้าคิดจะอยู่ไปจนตาย ลำห้วยนี้สายเล็กก็จริงแต่มีน้ำตลอดปี และหน้าน้ำก็ไม่ต้องกลัวน้ำหลากเพราะมันเป็นต้นน้ำ ถูกใจไหมล่ะแม่นิน หันไปถามเมีย อืมก็น่าอยู่ดี ตอนนี้จะพักกันตรงไหนก่อนล่ะ ไอ้แก้วขับเกวียนมาทางนี้อีกนิด ใกล้น้ำไว้ก่อน เอาละ จอดขนของลงได้เลย จอดเกวียนแล้วแก้วปลดควายไปกินน้ำปล่อยให้มันหาหญ้ากินอยู่แถวนั้น เสร็จแล้วจึงมาช่วยกันขนของลงจากเกวียน พักกินข้าวกลางวันเสียก่อน ตอนบ่ายค่อยออกหาทำเลปลูกบ้าน ลุงหนูว่า ป้านินยกหม้อข้าวที่หุงเตรียมไว้ตั้งแต่เช้าลงมา กับข้าวที่เตรียมมาเริ่มหมด มื้อนี้จึงมีเพียงเนื้อเค็มและน้ำพริกเท่านั้น แต่ทั้งสามก็ยังกินได้อย่างอร็ดอร่อยเพราะความหิว กินข้าวเสร็จพักผ่อนกันดีแล้ว ลุงหนูชวนลูกชายออกไปหาที่ปลูกบ้าน เลียบฝั่งห้วยขึ้นไปทางเหนือ มีที่ราบอยู่ช่วงหนึ่ง ขนาบด้วยต้นยางและตะเคียนขนาดใหญ่ ด้านหน้าตรงไปแลเห็นยอดเขารำไรอยู่ในหมู่ไม้หนาทึบ ชะนีหลายตัวห้อยโหนอยู่อย่างไม่กลัวคน เอาตรงนี้ดีไหมพ่อที่ราบและไม่มีหญ้ารกถางง่ายหน่อย เออข้าก็ว่าดี เอ็งไปเอามีดเอาจอบมาถางได้ข้าจะไปหาตัดไม้มาทำเสา พรุ่งนี้ก็ลงมือปลูกได้เลย พูดจบก็ชวนกันกลับที่พัก ลุงหนูพาป้านินไปหาทำเลเกี่ยวหญ้ามามุงหลังคา ตรงเชิงเขามีที่โล่งอยู่แห่งหนึ่ง มีหญ้าคาสูงเกือบท่วมหัวขึ้นเป็นแปลงใหญ่ ป้านินเรียกไอ้เมฆไว้เป็นเพื่อนพอลุงหนูแยกไปตัดไม้ก็ลงมือเกี่ยวหญ้าทันที แดดเริ่มอ่อนแสง ลุงหนูตัดไม้ไว้ทำเสาบ้านได้ครบ หลังจากล้มไม้และลิดกิ่งหมดแล้วก็เอาควายไปลากไม้มากองรวมไว้ ขณะที่แก้วถางพื้นที่เตียนไปจรดแนวไม้ใหญ่ ป้านินเกี่ยวหญ้าตากไว้ได้มากพอกะว่าพรุ่งนี้ลงมือเย็บเข้าตับได้เลย เมื่อเห็นดวงตะวันคล้อยต่ำลงจะลับแนวไม้และทิวเขาจึงเรียกไอ้เมฆเดินกลับที่พัก กลับมาถึงเห็นลุงหนูกำลังขุดหลุมทำเตาไฟ แก้วไปหาก้อนหินมาทำก้อนเส้า สาวข้าวเสร็จพอดีกับลุงหนูก่อไฟขึ้นควันขโมง กลิ่นควันไฟจากไม้ฟืนหอมฉุย ทำให้บรรยากาศใกล้ค่ำในป่าทึบดูอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด ทีนี้เราไม่ย้ายอีกแล้วใช่ไหมพ่อ แก้วถามขณะนั่งดูป้านินหุงข้าว เราก็ไม่เคยคิดย้ายทุกทีนั่นแหละ แต่มันจำเป็นต้องย้าย คราวนี้คงเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะข้าก็แก่ตัวลงไปทุกที นี่ก็จะเจ็ดสิบแล้ว และอีกอย่างป่ามันเหลือน้อยลง เราชักจะหมดทางหนีเข้าไปทุกที ถึงยังไงข้าก็หวังว่าอย่าให้ป่าหมดก่อนข้าตายเลย ยังไงก็ขอตายมันตรงที่มั่นสุดท้ายในป่านี่แหละ พูดจบก็เหลียวไปมองรอบตัวด้วยอาการเหม่อลอย ป้านินค้นของกุกกักอยู่ครู่หนึ่งก็ร้องออกมาว่า กับข้าวเราหมดแล้ว ไม่ออกไปหาอะไรมากินกันหน่อยหรือ เออเพิ่งนึกขึ้นได้ ไอ้แก้วลองเดินไปหาผักตามริมห้วยดู ข้าจะไปหายิงไก่ป่ามากินสักตัว พูดแล้วก็คว้าปืนหยิบถุงดินปืนขึ้นคล้องไหล่ กะว่าจะขึ้นทางเชิงเขาที่แลเห็นยอดลำไรอยู่ในแสงสีเหลืองอ่อนของแดดผีตากผ้าอ้อม ทันใดนั้น ไอ้เมฆที่นอนเฉยอยู่ก็สะดุ้งขึ้นสุดตัว มันทำจมูกฟุดฟิตแล้วคำรามฮือฮือวิ่งวนไปมา ทั้งสามเห็นอาการของมันแล้วรู้ทันทีว่าจะต้องมีสัตว์ร้ายมาป้วนเปี้ยนแถวนี้ อึดใจเดียวเสียงบุกป่าสวบสาบก็ดังขึ้นและตรงมาอย่างรวดเร็ว แก้วกับปานินรีบโดดขึ้นเกวียนเป็นการปลอดภัยไว้ก่อน ส่วนลุงหนูถือปืนจ้องเตรียมพร้อม และเจ้าของเสียงก็โผล่ออกมา มันคือเก้งคู่หนึ่งที่วิ่งอ้าวเหมือนหนีอะไรมาสักอย่าง ลุงหนูเห็นเข้าก็วาดปืนตามแล้วเหนี่ยวไกทันที สิ้นเสียงปืนเก้งหนึ่งในสองตัวนั้นก็ล้มลงแน่นิ่ง แสดงถึงฝีมืออันเฉียบขาดของคนยิง ส่วนอีกตัวที่เหลือก็วิ่งเตลิดหายลับไป โธ่เอ้ย นึกว่าตัวอะไร ที่แท้เจ้าป่าส่งเก้งมาให้กินเป็นบุญแท้ๆ แก้วร้องออกมาอย่างโล่งอก เอ๊ะ ไอ้เมฆมันยังเห่าอะไรอยู่อีก ระหว่างนี้ไอ้เมฆยังเห่าและคำรามไม่หยุด ไม่ถึงอึดใจเสียงบุกป่าสวบสาบก็ตามมาอีก อะไรอีกล่ะ ตัวเดียวก็พอกินแล้ว แก้วพูดยังไม่ทันขาดคำหมูป่าฝูงใหญ่ก็ควบจีออกมาเป็นแถว ทุกตัวมีอาการตื่นตระหนกไม่กลัวคนแม้แต่น้อย ไล่ๆกันนั้นกวางแม่ลูกอีกคู่หนึ่งก็ตามมาในอาการเดียวกัน ลุงหนูชักเอะใจ รีบกรอกดินปืนยัดลูกใหม่เข้ารังเพลิงอย่างเร่งด่วน พร้อมกับเสียงร้องแหลมโหยหวนแว่วมาจากเชิงเขา อากาศใกล้ค่ำในป่าลึกเริ่มขมุกขมัวลง ความสว่างที่เหลืออยู่เจือจางลงทุกขณะ เมื่อดวงอาทิตย์ลับแนวยอดไม้ลงไป ทิ้งไว้แต่แสงสีเหลืองอ่อนสาดจับยอดไม้สูงบางต้นรำไร ในบรรยากาศใกล้ค่ำหน้าวังเวง เสียงเห่าหอนแหลมเล็กของฝูงหมาในดังขึ้นอย่างโหยหวนในตอนแรก แล้วก็ตามด้วยเสียงขานรับเป็นทอดๆอย่างเซ็งแซ่ เสียงเห่าหอนซึ่งประดังขึ้นพร้อมๆกันไม่ต่ำกว่าร้อยเสียงนั้น ฟังแล้วน่าสยดสยองประหวั่นพรั่นใจยิ่งนัก แก้วได้ยินเข้าถึงกับร้องลั่นออกมาด้วยความหวาดกลัว ทำยังไงดีล่ะพ่อ ท่าทางมันตรงมาทางนี้แล้ว ลุงหนูคว้าถุงดินปืนขึ้นมาคล้องไหล่ แล้วโดดไปหยิบฟืนท่อนยาวๆมาใส่กองไฟอย่างรวดเร็ว เร็วเข้า ช่วยกันสุมไฟให้มากๆข้าจะไปจูงควายมาไว้ตรงนี้ก่อน พูดจบก็รีบวิ่งตรงไปที่ควายทั้งสองตัวซึ่งกำลังกินหญ้าอยู่ทันที แก้เชือกได้ก็จูงมาอย่างกระหืดกระหอบ แก้วกับป้านินขนฟืนมาใส่ในเตาไฟจนควันขโมง พอติดดีลุงหนูก็ร้องบอกว่า เอาฟืนมาล้อมเป็นวงเข้าข้าจะเอาควายไว้ข้างใน ไม่ทันขาดคำ เสียงเห่าหอนก็ระเบงเซ็งแซ่ขึ้นรอบตัว พร้อมกับเจ้าของเสียงหน้าแหลมๆหูยาวๆโผล่หน้าสลอนออกมาจากชายป่า ทุกตัวแยกเขี้ยวขาวเห็นลิ้นแดงห้อยมีน้ำลายหยดยังกับหมาบ้า ท่าทางของมันลุกลี้ลุกลนวิ่งวนไปมาหน้าเวียนหัว ไอ้เมฆมองเห็นถึงภัยอันตรายอันใหญ่หลวงจากสัตว์ตระกูลเดียวกับมัน รีบกระโดดขึ้นไปยืนบนเกวียนอย่างตระหนก